ที่จะซื้อจะเหมาหมด คุณผู้ชมค่ะวันนี้มาที่นี่นะคะตกใจพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมมันชื่อร้านอย่างนี้แล้วดูสิสัญลักษณ์กล้วยเขาเนี่ย <laughs> แล้วว่าอร่อยมากขายดีมากขายอยู่ตรงนี้นะเขาเรียกปากเกร็ดใช่ไหมพี่ ถ้าคนจะมากินทำยังไงอะมีเบอร์โทรด้วยนี่สั่งได้ เดลิเวอรี่ หรือเปล่า
ค่ะ
นี่ไงศูนย์หกหนึ่งสี่หกสองสี่หนึ่งห้าหกเหมาหมดเลยจ้านางขายดีคนเข้าคิวเต็มเลยนี่อะไรนะคะนี่มันใช่ไหมคะพี่ขา
ค่ะมันแครอททอดค่ะ
ขายยังไงคะ
ชุดละสามสิบจ้า
เอาเหมาหมดได้กี่ชุดอุ้ยตายพี่เขาจะกินนะ แบ่งแบ่งให้พี่เขาหน่อยสงสารเขาเดี๋ยวเขาด่าฉันเอาได้เอาได้พี่ฉันไลฟ์สดอยู่มีมีอันนี้เอาไหม
มีมีสุดท้ายแล้วค่ะ
แบ่งได้
ไม่ไม่มีแล้วที่ทอดหมดแล้วหมดแล้วค่ะไม่มีแล้ว
อ่า เจ้ากล้วยพี่โชคดีนะ
ไว้พรุ่งนี้นะคะ
นี่ จะบอกให้เลยเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้จ๊ะพี่ ทำไมต้องเอาพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แล้วดูสัญลักษณ์ซะเนี่ยตลกตลก <laughs> ใครคิดให้อะมันน่ารัก เอาผัวเธอเหรอโอ้ยตายตายนี่ผัวนี่แบบว่าเก่งใช่ไหม โอ้ยแล้วนี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะพี่
เอ่อขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ ห้าโมงเย็น
เจ็ดโมงเช้าอันนี้บ่ายสองก็หมดแล้วพนังขายดีคนเข้าคิวเต็มแล้วเมื่อกี้อะแต่บอกเลยนะคุณผู้ชมสะอาดมากมานี่ตรงนี้มีที่จอดรถตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่ที่ปากเกร็ด ใกล้วัดอะไรนะ
ปากทางเข้าวัดวัดอินค่ะ
ปากทางเข้าวัดจีนมาเลยใกล้ๆก๋วยเตี๋ยวกอเฮงเนี่ยนะเอากี่ร้อยจ้าเนี่ย
เออไม่ถึงร้อยค่ะ
อ่าเท่าไหร่
หกสิบบาท
อ่ะโอเคโอเคจะบอกให้เลยนะเห็นอย่างเงี้ยเขามีน้ำใจนะฉันจะมากินก๋วยเตี๋ยวขึ้นรถนางวิ่งเอากล้วยทอดไปให้ฉันเลยนะ
ตอนค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำใจเธอยิ่งใหญ่เลยนะให้ฉันเล่นเข้ากับร้านหนึ่งขอให้เธอรวยๆนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขชุดรวยเป็นหมื่นล้านเลยจ้า
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณมากคุณแม่
จ้าโชคดีนะ
ค่ะ ค่ะ แม่ค่ะ
มาเริ่มมา อยู่ตรงนี้เลยหน้าร้านเออ นี่ค่ะ มาใกล้ๆ อ๋อแต่ก็ยังไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
มาเลยนะคะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ชื่อร้านน่ารักน่ารักถูกใจแม่มากอร่อยมากค่ะเปิดทุกวันนะคะคุณผู้ชมเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะทางเข้าวัดอินค่ะ อยู่ตรงแถวปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
ถูกต้อง
ติดร้านกอเฮงก๋วยเตี๋ยวกล้วยกอเฮงก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกอเฮงเนี่ยค่ะ รวยๆนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากมากินกินแล้วกินกล้วยทอดแล้วอร่อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาร้านกอเฮงอยู่ที่ปากเกร็ด นนทบุรีเขาบอกว่าขายทุกวันนะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะแล้วเขาขายถูกมากนี่หม้อไฟหม้อนี่สามร้อยบาทเองนะเนี่ย ให้มันล้นๆจุกๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้เดินเข้ามาในร้านเขาอะกินก๋วยเตี๋ยวยาจีนอะหอม หอมแตะจมูกแต่ว่ามีมีอะไรที่ใส่ให้มันเดือดฝุดๆไหม แม่ชอบกินร้อนๆฝุดๆอ่ะ คือน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากคุณผู้ชมน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูพริกกันมาปรุงพริกกัน ปรุงพริกกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าพริกพริกบอกให้เขาแบบอันนี้จะจานละหกสิบเองนะ คือถ้าเราอยากจะเติมเนี่ยเราก็สั่งมาเนี่ยจานละหกสิบบาท เนี่ยเราบอกเขาบอกเอาพริกข้นๆหน่อยพริกข้นๆหน่อย พริกข้นๆหน่อยคุณแม่จะ เนี่ย เออใส่ให้มันร้อนๆฝุดๆฝุดๆน้ำก๋วยเตี๋ยวอะเข้าปากก็รู้แล้วล่ะว่ามันหอมอร่อย นี่เข้าปากผ่านเลยแต่ว่า เออพริกน้ำส้มอะต้องให้มันเข้มข้นกว่านี้นิดนึง ต้องมาบอกเจ้าของร้านบอกว่าเธอต้องเอาพริก เขาเรียกอะไรอ่ะพริกจินดาพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริก พริกอะไรวะอีกพริกอย่างนึงเขาเรียกพริกชาวเขาอ่ะมันจะเผ็ดเออสามอย่างผสมนี่ที่ใส่อย่างเดียวไม่ได้ สูตรฉันนั่น <laughs> มันแนะนำเขาเลยนี่นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวก็รู้ค่ะคุณแม่ชิมก็จะรู้แล้วว่าพริกผ่านหรือไม่ผ่าน นี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็มาจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้ม แต่เขาขายถูกนะคุณผู้ชมเนี่ยหกสิบบาท ถูกมากอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ขอบกระด้งเนี่ยคุณผู้ชม นางขายถูกนะหกสิบบาทแต่ปกติที่แบบว่าเป็นเป็นท็อปปิ้งอย่างเงี้ยไม่มีหรอกคนมาขายหกสิบบาทแต่นางขายมีลิ้นด้วยเหรออันอันนี้ลิ้นใช่ไหมลูก เอาลิ้นมาลิ้นมา <laughs> เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเอาท็อปปิ้งเนี่ยเนี่ยผ้ากิริ้วนี่ม้ามนี่ขอบกระด้งนี่เอ็นถุน นี่นี่อ่ะเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะลืมแล้วไป ไม่ใช่อันนี้มันตับ คือท็อปปิ้งอย่างเงี้ยหกสิบบาทมันไม่มีใครขายหรอกมีร้านเนี่ยกอเหงแล้วเขามีเมนูเยอะนะคุณผู้ชมมีหมูนะแต่เขาแยกหม้อ แล้วก็มีผัดกะเพรานะ น่องลายผัดกะเพราน่องลายผัดกะเพราหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะมีนะ เออ แต่ว่าเมื่อกี้ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะ มันมันหอมอร่อยหอมกลิ่นยาจีนอะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่เดือดผุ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 ดเพราะเราชอบกินแบบเดือดเดือดแบบกินแล้วแบบว่าแบบ ลิ้นพองอะไรอย่างเงี้ย น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยใช้ได้เลย คือขนาดยังไม่ได้ปรุงนะใช้ได้เลยน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะ ใช้ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำจิ้มนี่เดี๋ยวแม่ลองชิมดูก่อน นี่ค่ะ นี่เขาอุ้ยหม้อนี้สามร้อยถูกมากเลยนะเนี่ย อุ้ยอัดมาแบบจุกเลยอะคุณผู้ชม อุ้ยเจ้านี้มีนาเขาขายดีนี่เข้ามานี่คนกินเต็มเลยนะ ขายดีมากเลยอะเขาอัดมาแบบจุกๆเลยอะ นี่หม้อนี้สามร้อยอัดจุกๆนะเนี่ยถ้าเราไปกินที่อื่นนี่หม้อนี้ ก็ต้องมีแล้วต้องห้าร้อยนี่นางไม่ได้แบบยัดไส้แบบว่าข้างในเป็นผักบุ้งไม่มีนะ <laughs> คือตักลงไปนี่เจอแต่เจอแต่เนื้อเจอแต่เครื่องในอ่ะ <laughs> เพราะบางที่ฉันไปกินวันนั้นนะแม่งยัดไส้ <laughs> ดูน่ากินชิบหายพอพอเนื้อโปะข้างบนมาชิบหายมีแต่ผักบุ้งกับถั่วงอกแต่เจ้านี้ไม่ได้ยัดไส้ไว้ตรงปก อืม ทานแล้วเนี่ย ตอนแรกฉันคิดว่าน้ำจิ้มนางเอาของน้ำตาลทรายหน่อยเติมน้ำตาลทรายหน่อยน้ำตาลทรายมา ตอนแรกฉันนึกว่าน้ำจิ้มนางใสๆเอ้ยผ่าน เพราะว่านางใส่หัวน้ำส้ม นางไม่ได้ผสมน้ำตรงปกตรงปกตรงปก ตรงปก เออไม่ได้แบบ แบบว่า <laughs> เนี่ยสามร้อยถูกจะตาย ถูกที่สุดในปัตตภีแล้วนางเนี่ย เออใช้ได้ผ่านผ่านผ่าน คือลูกชิ้นนางก็อร่อยลูกชิ้นเนื้อนางอ่ะแล้วลูกใหญ่ด้วยเดี๋ยวลองกินเอ็นตุ๋นที่ว่าผ่านหรือเปล่า กินเอ็นตุ๋น อืม ผ่าน อุ้ยนางฟ้าลูกสาวนางสวยโตขึ้นก็ไปประกวดนางงามแล้วเธอ เนี่ยสวยมากได้เป็นมิสยูนิเวิร์สนะเนี่ย คู่แข่งแอนโทเนียคู่แข่งแอนโทเนีย อืม อุ้ยอร่อยจริงอ่ะ อร่อยจริงคุณผู้ชม ร้านนางอร่อยจริงแล้วมีที่จอดรถนะชื่อกอเฮงกอเฮง มีที่จอดรถเลย อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยจริงค่ะ น้ำจิ้มผ่านเลยเนี่ยน้ำจิ้มแบบนี้นะคุณผู้ชมปรุงแล้วอ่ะ อืม เนี่ยดูแต่ท็อปปิ้งเขาอะ ไม่มีใครขายหรอกมาท็อปปิ้งหกสิบบาทเงี้ยเขาขายกันจานสองร้อย นางขายหกสิบบาท อืม เนื้อเปื่อยนางอร่อยอ่ะ โอ้ยอร่อยจังอุ้ยมาแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาลิ้นเท่าไหร่เนี่ยลิ้น มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคุณผู้ชมเขาเป็นแบบลวกจิ้ม อืมเพราะลิ้นมันมันแพงคุณผู้ชม เนี่ยเขาให้เยอะมากเลยอ่ะ คุณผู้ชมเขาจะแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกลวกจิ้มเนี่ยร้อนๆเลย แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มของเขานะลองดูนะ อันนี้ลิ้นวัวนะคุณผู้ชมลิ้นวัวมันจะแพงกว่าลิ้นหมูนะ มันหายากด้วย อืม อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มแจ่วเขาสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอด ลิ้นเขาอร่อยมากอ่ะลิ้นเขาเปื่อยเปื่อยแล้วแบบว่าแบบว่ามันหนึบนะไม่ใช่เปื่อยแล้วเละเละแล้วไม่มีกลิ่นสาบเลยแล้วน้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากมีใส่มะขามเปียกด้วย คือรสชาติกลมกล่อมมากอ่ะ กลมกล่อมมากอร่อยมากเจ้านี้อ่ะไม่มีลูกชิ้นเอ็นเหรอลูกลูกชิ้นเอ็นมีไหม อ๋อ อร่อยมากนี่นี่ไอ้ท็อปปิ้งที่ฉันสั่งมาครบหมดหรือยังเนี่ย ไส้ยังไม่เห็นมีเนี่ย มาให้หมดเสร็จจะไลฟ์สดคุณผู้ชมเขาจะได้ตามมากินจะได้รู้ว่ามีท็อปปิ้งเยอะ มาแล้วคุณผู้ชมต้องสั่งนะลวกจิ้มแบบนี้นะ คือคนไม่กินเนื้อเขามีหมูแต่เขาแยกน้ำนะแล้วคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวเขามีข้าวนะเมนูเยอะเลยพวกผัดกะเพราอ่ะ เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นกับน่องลายอะไรลิ้นน่ะ ไม่แพงขายถูก อืมขายถูกมากเลย ชื่อร้านกอเฮง อยู่ตรงแถวปากเกร็ดคุณผู้ชมมีที่จอดรถเยอะแยะ หาไม่ยากมาตาม จี พี เอส อ่ะฉันจะมาตาม จี พี เอส น้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยนี่นี่คุณผู้ชม ทำอย่างนี้เลย มาจิ้มมาจุ่มมาจุ่มมาจิ้ม นี่ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขา แซ่บแล้วก็เอาเครื่องในพวกเนี้ย นี่เขาทำเครื่องในเก่งมากเลย ทุกอย่างแบบว่าไม่มีกลิ่นสาบเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก นี่นี่ผ่านเลยอุ้ยมาแล้วเท่าไหร่จ้ะลูกอันนี้ หกสิบใช่ไหมลูกรัก นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่นี่ไส้อันนี้ไส้วัวนะเจ้าค่ะ ไส้วัวเจ้าค่ะ ใส่ลงไปเลยเจ้าค่ะใส่ลงไปเลย อือหือ เนี่ยดูสิคะน่ากินไหมเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ น่ากินมากๆเนี่ยนี่เอาเอาเอ็นตุ๋นที่ใส่ลงไปเลย น่ากินมากเอ็นข้าวอร่อยมันหนึบ มันหนึบ แล้วหอมยาจีนไม่มีไม่มีกลิ่นสาบอะไรเลยคุณผู้ชมเจ้าขา หนึบมากเจ้าค่ะอันนี้ตับเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ตับเจ้าค่ะ โอ้โหน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆนะ น่ากินฝุดๆเจ้านี้เขาไม่มีไม่ได้แบบหลอกลวงประชาชนนะ แบบเอาถุงงอกเอาผักบุ้งโปะเจ้านี้เนี่ย คนลงไปก้นหม้อเนื้อทั้งนั้นโอ้โห เจ้าของยังหนุ่มยังสาวอยู่เลย อร่อยมากๆคุณผู้ชมกอเฮงตีวานเอ่อปากเกร็ดปากเกร็ดกอเฮงปากเกร็ด น้ำซุปผ่านเลยใช้ได้พริกก็อร่อยนี่ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ขายถูก ขายถูกแล้วมีคุณภาพด้วยไม่ได้ขายถูกนะแบบไม่มีคุณภาพนะ นี่แนะให้มากิน ตามรอยคุณแม่มากินได้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สลิมนิ้งไทยทีค่ะชาไทยนะคะห่อหนึ่งชงได้สิบแก้วสิบสองนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรพัดหัวเชื้อค่ะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงผิวบำรุงหัวใจนะคะอันนี้นะคะคุณแม่จัดโปรวันคริสต์มาสโปรวันปีใหม่เป็นของขวัญให้คุณผู้ชมนะคะหกห่อ สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบสอง หกแก้วหกสิบแก้วสิบห่อนะคะ ห้าพัน ไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน นะคะชงได้ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ขายนะคะขายเพียงแค่ สี่พัน บาทนะคะส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วค่ะคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะรับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามิน บี วิตามิน อี วิตามินซีและแคลเซียมช่วยในการย่อยอาหารช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะเราก็ช่วยในระบบขับถ่ายค่ะช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเราก็รับประทานสิบห่อร้อยสองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลค่ะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรพัดหัวเชื้อค่ะสนใจโทรมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าค่ะสี่กล่อง สองพัน ขายแค่พันเดียวส่งได้สี่สิบสอง สี่สิบแก้วนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเปปปูชิโน่เป็นกาแฟส้มยูสุกนะคะห้ากล่อง สองพันห้าร้อย ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งได้ห้าสิบสอง ห้าสิบแก้วนะคะเราก็ส่งฟรีด้วยค่ะคุณผู้ชมสิบสองกล่อง สองพัน นะคะ หกพัน บาทไม่ขายขาย สองพัน ส่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วส่งฟรีคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสลิมนิ่งเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวแบบกล่องอร่อยมากค่ะห้ากล่อง สองพันห้าร้อย เราขายแค่พันเดียวนะคะส่งฟรีด้วยค่ะชงได้ห้าสิบสอง ห้าสิบแก้วสิบสองกล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน นะคะชงได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมีสิบสองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรพัดหัวเชื้อนะคะกลุ่มรับประทานแล้วนะก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะ รีท็อกล้างลำไส้พุงยุบค่ะ รับประทานหนึ่งเดือนสิบสองกล่องร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบแก้วนะคะ น้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ